สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูปออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูปอจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของผักกันค่ะ ในการจำแนกผักตามส่วนที่ต้องการบริโภค ได้แก่ ราก ใบ ลำต้น ดอก และผลค่ะเด็กๆ การจำแนกประเภทของผักออกเป็นประเภทต่างๆ นั้น มีเกณฑ์อยู่หลายอย่างที่สามารถใช้ในการจำแนกประเภทของผักได้ แต่ที่นิยมกันหลักๆ แล้ว ใช้เกณฑ์จำแนกตามลักษณะทางพฤกษศาสตร์ จำแนกส่วนที่ใช้ในการบริโภค และจำแนกตามฤดูที่ปลูกที่เหมาะสม การจำแนกผักตามส่วนที่ใช้บริโภค ได้แก่ใบ ลำต้น ราก ดอก ผล และเมล็ด การผลิตผักเพื่อต้องการส่วนของใบและลำต้น จึงจำเป็นต้องเพิ่มปริมาณปุ๋ยที่ธาตุไนโตรเจน ส่วนการผลิตผักเพื่อบริโภคส่วนของดอก ผล เมล็ด และระบบรากที่แข็งแรง ต้องเพิ่มปริมาณปุ๋ยที่ให้ธาตุฟอสฟอรัส ส่วนความแข็งแรงและรสชาติหวานของผล ได้รับจากปุ๋ยที่ให้ธาตุโพแทสเซียมเป็นส่วนใหญ่ ต่อไปเราไปดูกันนะคะเด็กๆ ว่าส่วนที่ใช้บริโภคของผักมีอะไรบ้างค่ะ ราก รากแก้ว ได้แก่ แครอท เทอร์นิป ผักกาดหัว รากแขนงได้แก่ มันเทศ ลำต้น ลำต้นเหนือดิน ได้แก่ กะหล่ำปม หน่อไม้ฝรั่ง ลำต้นใต้ดินได้แก่ ขิง ข่า เผือก มันฝรั่ง มันมือเสือ และหน่อไม้ค่ะ ในส่วนของใบที่ใช้รับประทานได้แก่ ตระกูลหอม เช่น กระเทียม กระเทียมต้น หอมแดง หอมแบ่ง หอมหัวใหญ่ กลุ่มใบกว้าง ได้แก่ กะหล่ำปลี คะน้า ปวยเล้ง ผักกาดขาวปลี และผักกาดหอมค่ะ ส่วนผักประเภทดอกที่ใช้รับประทานได้แก่ กะหล่ำดอก บรอกโคลี ดอกแก่ได้แก่ แค สโหน ผล ผลอ่อน ได้แก่กระเจี๊ยบเขียว ข้าวโพดฝักอ่อน แตงกวา ถั่วฝักยาว ถั่วลันเตา บวบเหลี่ยม มะเขือ และมะระค่ะ ผลแก่ได้แก่ ตระกูลแตง เช่น แตงเทศ แตงโม ฟักทอง ตระกูลมะเขือ ได้แก่ พริก และมะเขือเทศค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรื่องประเภทของผักนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ สรุปได้ว่าถ้าเราจำแนกผักตามส่วนที่ต้องการบริโภค ก็จะมีดังนี้ค่ะ ราก ลำต้น ใบ ดอก และผลนั่นเองค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ ครูปอก็อยากฝากให้เด็กๆ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ และสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ เพื่อป้องกันตนเองจากเชื้อไวรัสโควิด-19 ค่ะ